ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยมานะครับ
แล้วก็ พืชผลทางการเกษตรนะครับ
เรื่อยๆเนาะ ข้างนอกก็ คนเดินน้อยแต่ว่าเหมือนว่าคนที่มาเนี่ยก็คือเดินมาในงานเลย
มีพวงมาลัยพวงละ 20 บาทนะครับแล้วก็
นะครับเข้ามาในงานเลยเพราะว่าวันนี้น้องแสดงไวนะ
ช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเงินเข้าวัดทั้งหมดนะครับที่กระผมประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับพวงมาลัยพวงละ20 บาทนะครับเราจะได้เป็นค่าใช้จ่าย ในการจัดหามาแล้วก็ทางวัดของเรายังเป็นหนี้ในการเทปูนลานปูนเนี่ยประมาณ100,000 กว่าบาทด้วยกันก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน นะครับจะเป็นการถวายสังฆทานก็ดีนะครับปิดทองด้านโน้นเลยครับเดินอ้อมหน่อยนะ แล้วก็ไปจับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้ตัวละ80 บาทกับ60 บาทนะครับ ด้านหน้าโน้นเลย
ลุงวิชิตไปอัปเกรดเสื้อใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะตอนนี้
พี่ด้วยบ้างมีอะไร <laughs> เจ้าที่ยังไงกันแล้วเนี่ย
ไปอัปเกรดเสื้อรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ
เบื่อไหมหรือไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเชิญ
ครับเชิญเลยครับพี่น้องทุกท่านครับตอนนี้นะครับก็ชมต้นข้าวกันตอนนี้มาถึงวัดดอนสำโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสับเปลี่ยนกับท่านอาจารย์สภาพบุญชัยครับนะเสียงหล่อสู้เขาไม่ได้นะครับนะ เสียงเขาหล่อกว่านะครับ ผมเองเสียงไม่หล่อแล้วพอ่ขัดได้นะครับขัดได้ครับตอนนี้
นี ตอนนี้ ลุงวิชิตกำลังไปอัปเกรดเสื้อนะครับ
ต้นข้าวมาถึงวัดดอนสำโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนเพลงต้นข้าวครับ
ส่วนด้านโน้นก็ผู้คนกำลังทยอยมา
เดินทางมาทางนู้นนะครับทางทิศใต้ครับทางทิศใต้ครับเพื่อมาจับจองเป็นเก้าอี้ที่นั่งเจ้าจะมี
รถ ติดเป็นแถวนะฮะข้างนอกฮะตอนนี้ ทยอยมาชมคอนเสิร์ตนะ
เจ้าหน้าที่คอยดูแลทางนู้นนะครับนะคุณสายใจธานีและคณะของท่านนะครับ
โน่นเราดูที่ถนนเห็นไหม รถ
เดินทางอ้อมทางทิศใต้เลยครับ
ติดยาวเป็นแถวนะฮะแห่เข้าวัดนะฮะ
ทางนู้นเลยนะครับมาจับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้ที่นั่งเพื่อชมต้นข้าวของเรานะครับตอนนี้น้องต้นข้าวมาถึงบริเวณวัดดอนสำโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้นะครับ ครับมีเสื้อนะครับมีเสื้อสวยๆหมวกเท่ๆนะ
ตอนนี้ลุงวิชิตกำลังดูเสื้ออีกนะฮะ
ก็ มาจับจอง สำหรับพวงมาลัยของคณะกรรมการวัดนะเราก็มีนะพวงละ20 บาทนะเพื่อจะไปน้องต้นข้าวให้กำลังใจต้นข้าวของเรานะครับพวงละ 20 บาท
น้ำหนาวเพชรบูรณ์คุณดิเลก
ทางด้านหน้านู้นเลยครับทางทิศนะทางทิศใต้เลยนะครับทางทิศใต้เลยนะครับ
ครูซาดา คุณสมภพสวัสดีครับคุณมานา
เรามีคณะกรรมการโดยสายใจธานีและคณะของท่านเตรียมพวงมาลัยดอกไม้นะก็มีทางนู้นเลยครับแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านก็ที่จะซื้อดอกไม้
พี่สมัยคุณโสภชาคงไม่ สะดวก
มาขอพวงมาลัยให้กับต้นข้าวก็ทางโน้นได้เลยนะครับนะหรือว่าท่านจะจับจอง
นะฮะตอนนี้กำลัง จำหน่ายเสื้อกันนะฮะ
เป็นเจ้าของที่นั่งเก้าอี้ มันมีด้านหน้า 80 บาทจับจองมาก็ 80 บาทนะครับ
ตอนนี้ผู้คนเขาทยอยมาเรื่อยๆนะเท่าที่ดู ทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะ
เก้าอี้ทุกตัวทุกราคานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เงินเข้าวัดดอนสำโรงทั้งสิ้นนะครับนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวจะไปทำอะไรที่ไหนครับ
อากาศร้อนมาก คนเขาจะไม่มารอนาน
นี่เห็นแล้วนะครับห้องน้ำนี่ที่ผ่านมาแล้วนี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับนะให้ท่าน
บางทีเขาติดต่อกับทางวัดจองซื้อเก้าอี้ได้
เข้าห้องน้ำอย่างสะดวกสบายนะครับนะสมัยก่อนไม่มีนะปีที่แล้วไม่มีปีนี้เรา
มีสะดุดครับคุณมานาอ๋อ
ทำไว้ต้อนรับบรรดาแขกผู้มีเกียรติหรือว่าบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของต้นข้าว
พิจิตรนะครับ นี่ฮะ
เรา
รถ
เยี่ยมชมครับมาเข้า
ต่อแถวมาเรื่อยๆครับตอนนี้คนกำลังมา
ด้านหน้านู้น ได้นะครับมาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งโดยมีคณะกรรมการคอยรอต้อนรับอยู่ทางนู้นครับทางทิศใต้นะครับโดย
ตอนนี้ข้างนอกก็เริ่มมีผู้คนทยอยมา
ทีมงานของเรานะครับสายใจธานีและก็พวกคณะกรรมการทุกคนครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่และส่วนคณะกรรมการทุกคนรวมทั้งอสมด้วยอสม หมู่ดอนสำโรงของเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะครับจัดหาจัดที่เตรียมที่นั่งให้นั่งครับ ครับฟังผอ.ครับ
นี่ฮะโฆษกเกาะรั้ว ประกาศอยู่นะครับ
ครับตอนนี้ก็ทีมงานของต้นข้าวสุปรียาเดินทางมาแล้วนะครับพี่น้องก็เตรียม มีความตั้งใจจะเข้าชมการแสดงนะครับศิลปินอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็เรียนเชิญเลยนะครับในช่วงนี้นะครับเก้าอี้
ผมเพิ่งเข้ามาชมตอนนี้มานาอยู่งานหนึ่งหรืองานสอง
นะครับแถวหน้า นะครับ 80 บาทนะครับเก้าอี้การกุศลทางวัดของเราจัดจำหน่ายขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็จะได้สมทบเป็นการทำบุญไปด้วยนะครับพวงมาลัยพวงละ20
งานหนึ่งครับงานหนึ่ง
บาท
ซื้อกี่ตัวครับลุงรอบนี้
ไม่มีเสื้อใหม่
เหรอ
ซื้อที่ระลึกของน้องก็ทำเองมาเนี่ย
เรียนเชิญนะครับพี่น้องตอนนี้ใกล้เวลาที่จะทำการแสดงแล้ว
อ๋อ อ๋อซื้อดอกกุหลาบ
ซื้อเก็บไว้ที่เป็นที่ระลึก
นะครับเพราะว่า น้องต้นข้าวของเราก็มีคิวการแสดง
อ๋อ
อีกหลายงานด้วยกันนะครับเพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศนะครับยังเป็นนักเรียนแต่ว่าด้วยความสามารถมีพรสวรรค์
นี่ ติดที่
แนวเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์และก็นักร้องดังทั้งประเทศนะครับสามารถร้องถ่ายทอดความรู้สึกได้ยอดเยี่ยมนะครับ
หน้ากระจกติดที่รถ
โอเคไป standby ครับผม
ก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายก็ติดตามกันนะครับพ่อ
นะ
ลุง
แม่เดินทางมาแล้วก็
ได้ที่นั่งหรือยังครับผม
เก้าอี้การกุศลเพื่อความสะดวก
ได้แล้วผมหน้าเลย
ลุงนั่งหน้าเลยนะ
นะครับ วันนี้ทีมงานของน้องต้นข้าว
มานาก็ไปหน้าได้เพราะผมจองไว้หน้า
สุปรียาเดินทางมาถึงแล้วนะครับจะ
อ๋อ
ไปหน้าได้เลย
เป็นช่อดอกไม้ของทางวัดนะครับเป็นดอกกุหลาบนะครับช่อละ40
โอเค
บาทพวงละ20 บาทนะครับหรือจะมาปิดทองก่อนก็เรียนเชิญนะครับ พระป่าลอยฟ้า เราจัดงานวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันแห่งความรักนะครับแต่วันพรุ่งนี้เป็นวันที่สองก็จะมีการรับประทานอาหารนะครับซึ่งในภาคค่ำ ท่านผู้ใหญ่สนั่นก็บอกว่ายังจองโต๊ะได้นะครับโต๊ะละ
เนี่ยผมจองไว้หน้าเลยนะไลฟ์สดอะ
2,500 บาท นะครับสอนสุพรรณโชว์มาทำการแสดงในวันพรุ่งนี้
อย่าไปอยู่ด้วยกันเลย ตามผมไป
นะครับและได้เรียนเชิญ ท่านดร.อุดมโปร่งฟ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีจะเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีผู้นำมีท่านนายอำเภอ
ผู้คนทยอยเข้ามาในงานเรื่อยๆเนาะตอนนี้
หนองยะไซท่านใหม่นะครับก็จะเดินทางมาร่วม
มาลุงมา
บุญกับพวกเรานะครับก็เรียนเชิญพี่น้องท่านสาธุชนนะครับวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับผมก็เดินทางมาร่วม
ดีครับผม
ถวายเสียงร่วมประชาสัมพันธ์ เพราะว่าเคยรับราชการเป็นผู้ในการโรงเรียนที่นี่มาประมาณ8 ปีเศษนะครับวันนี้ก็มาถวายเสียงนี่คนเสื้อสีชมพูที่เดินไป เยี่ยมชมด้านหน้าพระอุโบสถท่านดูใน YouTube นี่สาวสวย
วันนี้ได้ชมใกล้เลยมานากับลุงวิชิตอยู่แถวหน้างานเลยครับผม
เป็นอาของต้นข้าวนะ สวยไหม ใน YouTube ตัวจริงสวยกว่าอีกนะน้องเขาก็เป็นผู้ดูแลบนเวที มาแล้วนะครับพร้อมแล้วที่จะมาให้ความสุขความสำราญต่อผู้น้องชาวหนองยะไซของเรา
ใกล้จะถึงเวลาแล้วครับทุกคนก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้นะมาลุ้นกันวันนี้ 19 นาฬิกาตรงนะ
ได้อะไรบ้างยังหนูทานข้าวบนศาลาการประเรียนทางวัดของเราอ่ะขอภาพขอภาพนะนี่สาวสวย ตัวจริงสวยกว่าใน YouTube อีกนี่นะฮะเพรียวเลยคุณเพรียวนะครับก็เนี่ยอ่ะ
ข้างในนี่บัตร80 บาทนะครับ
โอ้เป็นป้าต้นข้าวเป็นพี่สาวพ่อ นะครับก็เป็นพี่เลี้ยงของน้องต้นข้าวสุปรียา นะครับยังเรียน หนังสืออยู่เลยม.4